Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว มนุษย์ที่หายากยิ่งกว่าทองคำ อิสยาห์บทที่ 13 ข้อที่ 12 เราจะทำให้การหาคนนั้นยากกว่าการหาทองคำนพคุณ และการหามนุษย์ยากกว่าการหาทองคำแห่งโอฟี ในวาระสุดท้ายของโลก พระเจ้าจะทำให้มนุษย์ผู้อวดดีในกำลัง ความมั่งคั่ง และปัญญาของตนจะกลายเป็นสิ่งหายากยิ่งกว่าทองคำ โลกที่เคยยกย่องมนุษย์จะต้องเรียนรู้ว่ามนุษย์นั้นเปราะบางเพียงใด เมื่อพระเจ้าลุกขึ้นพิพากษา อิสยาห์ไม่ได้กล่าวถึงความขาดแคลนทางเศรษฐกิจ แต่กล่าวถึงความขาดแคลนทางศีลธรรม เมื่อพระเจ้าถอนพระหัตถ์คุ้มครองออก เมืองที่เคยคึกคักจะกลายเป็นซากปรักหักพัง และผู้ที่เคยคิดว่าตนมีคุณค่าด้วยทรัพย์สิน จะพบว่าทองคำไม่อาจซื้อชีวิตหรือยื้อลมหายใจได้แม้เพียงชั่วขณะเดียว วันที่พระองค์ทรงเขย่าโลก มนุษย์ผู้โอหังจะหายไปเหมือนฝุ่น แต่ผู้ถ่อมใจจะยืนต่อหน้าพระองค์ อันตรายที่สุดไม่ใช่วันที่โลกขาดคน แต่คือวันที่โลกขาดคนที่ยำเกรงพระเจ้า ผู้สัตย์ซื่อ ผู้ซื่อตรง คนเช่นนี้หายากยิ่งกว่าทองคำเนื้อดี เพราะต้องผ่านไฟ ต้องผ่านการตีราคา และต้องยอมสละตัวเอง วันนี้พระเจ้าให้เรากลับใจจากความโอหังที่แอบซ่อนอยู่ในใจ และหันกลับมาหาความถ่อมใจที่แท้จริง ยำเกรงพระเจ้า ยอมให้ไฟแห่งพระเจ้าชำระชีวิต เพื่อเราจะไม่เป็นมนุษย์ที่หายไปในวันพิพากษา แต่เป็นมนุษย์ที่มีค่าในสายพระเนตรของพระองค์ และเป็นคนที่หายากกว่าทองคำ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ